เก็บข้างล่างกันนะครับก็ เจอปืนแล้ว เพื่อนผมเลย รู้จักเขานะครับ วิ่งเข้าลงได้เลย กดเพื่อน ตอนนี้นะครับ ก็มีกดนะครับ ที่แปลกมากเลยนะครับ เป็นตัวเองเพื่อน แต่เพื่อนผมไม่เพื่อน กด เดี๋ยวพวกเรา ก็มีคนยิงกันซะแล้วนะครับ ก็ถ้าใคร อยากดูคลิปผมนะครับก็สามารถดูได้เลย นะครับ ดูคลิปเก่านะแต่ใดๆ <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ จะศัตรูไม่ใช่นะครับผมพูดไปงั้นแหละ เอาเพื่อนเป็นไรอะเพื่อนเป็นไรอะนะเพื่อนเราก็ไปนิดนึงนะครับเพื่อนเรามากๆเลยครับไม่ได้นิดนึงนะครับมากๆเพื่อนผมนะครับคือแบบ ขั้นหนักนะครับ ก็ผมไม่บอกเพื่อน ทรง A Evil โอ้โหมาแต่ใดเลย ทรง A Evil นะครับ Evil มากๆนะครับ เอาแล้วเพื่อนมันก็จะได้ของก่อนผมนะครับซึ่งมันแย่มากเลยนะครับ แต่ผมได้ยานะครับ เพื่อนได้ปืนเลยเหรอเพื่อนไม่ได้ปืนนะครับ แต่ว่าดีมากๆเลยนะครับว่า ผมจะได้ปืนกันนั่นสิ แต่ตอนนี้นะครับเพื่อนก็ออกห่างจากเราไม่รู้ทำไมหรือว่าผมน่ากลัวเกินไปอะแฮ่อะแฮ่ เพื่อนเราเจอทอมสันนะเมาไหมทอมสันนะ ตอนนี้นะครับผมได้นับจิตใจเพื่อนนะครับ ผมนับจิตใจเพื่อนอยู่นะครับแล้วก็รู้ว่าเพื่อนผมนั้นชอบปืนทอมสันนะครับ โอเคตอนนี้เราลงแรงนะ เพื่อนมาเอาทอมสันเร็ว ระวังไว้ให้นะ ทำไมเพื่อนไม่เปิดไมค์ล่ะเราเปิดไมค์แล้วนะ เอ๊ะฉันดอร่าไม่ใช่คนละเรื่องเลยดอร่า ไปเลยนะไปเลยเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่บ้านใหญ่แล้วทุกคนที่ทุกคนถามมากันเยอะมาก บ้านนี้เอ้ยเกาะริมน้ำมันมีอะไรนะ ไม่ใช่นะครับหมู่บ้านริมน้ำมันมีอะไร มันมีสิ่งอาถรรพ์อยู่ในบ้านนี้นะครับ ก็เนี่ย บ้านนี้หลอนมากๆนะ ทุกคนลองดูดีๆ มันหลอนนะ ใช้คำว่าหลอนไหม หลอนหลอนหลอนเชี่ยเชีย หลอนเชียเชียยันหลอนเชียเชีย หลอนหลอนเชียเชีย ไม่ใช่แล้วจะร้องเพลงทำไม บ้านอาถรรพ์นี่นะครับ คือถ้าเราตกลงมานะคะมันจะตกเลยนะ แบบไม่สามารถทำอะไรได้นะนอกจาก ที่เราจะเดินเข้ามาแล้วก็ทำอะไรในนี้นะครับ คือเราสามารถทำอะไรก็ได้ในนี้นะครับไม่ใช่ เพื่อนก็เลิกตามผมสักทีได้ไหมครับนะ เอ้ยเพื่อนผมเจอคน โอ้มาเป็นตี้เลย เพื่อนเข้าบ้านสิเฮ้ย รอเลยล่ะ เราดักยิงมันสิปั๊มยาก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราจะปรับปรุงก่อนนะครับ คือ ผมเสือกไปเอานี้ในนี้นะครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะศัตรูอยู่ไหนนะครับ คือมัน มากๆนะครับ เพื่อนเอายา เพื่อนมาเอายาเร็ว เพื่อนมาเอายาดิ เอา
เขาก็ชงเหล้าตั้งแต่
เพื่อนไม่เอายานะครับทุกคน
เขาก็
คือเพื่อนไม่เอายานะ
ชงให้มันก็
เพื่อนปั๊มยาเร็วเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปจัดการมันกัน เพื่อนไปฟาร์มของกันก่อน ถ้าเราไม่มีของเราก็สู้กับมันไม่ได้นะเพื่อน นายต้องรู้ด้วย ว้าว ดอร่าเจอกระเป๋าแล้ว ดีมากๆเลย ฉันเจอกระเป๋าแล้วนะ
แข็ง
ตอนนี้ฉันได้เอวอลแล้ว6ลูก ถือว่าดีมากๆ
โอ้
เพราะฉันคือดอร่า ไม่ใช่ ฉันคือปลาคำน้อยปลาคำน้อยเปลี่ยน ใช่ ชื่อจริงของฉันปลาคำน้อย
แล้วอันนี้ใช่ไหม
ใช่สิ กล้อง มาเอานี้เร็ว ไอวอลเร็ว ไปเพื่อน ไปกัน ฉันคือดอร่า เพื่อนศัตรูมันมาแล้ว และกูจะหนียังไงเนี่ย ไม่ใช่ มันไปแล้ว มันไม่ต้องจับเราแล้ว เราต้องอ้อมไปแล้วนะเพื่อน มันดักอยู่แน่ๆ ดูจากทรง มันคงไม่ปล่อยเราง่ายๆ แล้วเพื่อนห่างเราทำไม เราบอกให้มาทางนี้ ไปทางนั้นก็โดนยิงตายสิ เพื่อนจะออกจากห่างเราทำไม ไม่เป็นไร เราให้เธออยู่ตรงนั้นก็ได้แต่เราจะทิ้งเราไป ให้เราอยู่คนเดียวเถอะนะ ตอนนี้กูก็กลายเป็นแบบเป็นเต็มตัว ตอนนี้วงก็เริ่มมา ทุกคนวงเริ่มมาแล้วนะครับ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  ก็อยากได้ Barrett อยากได้ Barrett เอง แต่ตอนนี้นะไม่มี Barrett นะสิ คือมันจ่อยวอลไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เสียงปกติดีกว่า เพื่อนครับขึ้นมาเลยเพื่อนนะ เพื่อนวงมาแล้วเพื่อนยังไม่ไป
แลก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  แลกแลกแลก
เพื่อนมาสิเพื่อน ไม่งั้นเราจะตามล่านายนะ เพื่อนมาเพื่อน นับ1 ถึง 3ถ้ายังไม่มาหาฉัน1 2 3แกโดนยิงตายล่ะไปสิ เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปหอนาฬิกากัน ตามมาเลยเพื่อนเพื่อนลบจุด mark ได้แล้วเพื่อนเพื่อนลบจุด mark ของตัวเองซะ เฮ้เพื่อนเราบอกให้ลบจุด mark
ที่รักหนึ่งพันโล
ว้าว แม่น้ำสวยมากๆเลยคงจะมีคนชอบสินะ แล้วเธอชอบไหมล่ะเพื่อน โอ้เธอดีมากเลยนะเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยล่ะ จ๋า แต่ว่านะฉันว่าฉันมีเพื่อนที่ดีกว่านั่นก็คือ เด็กชายไป
ด้วยจะไปได้ตรงไหน
เฮ้เธอพูดไม่ดีกับฉันนะ เธอต้องขอโทษฉันนะ
หมดแล้ว
ไม่เอานะอย่าร้องเซ่ เธอนี่ร้องเหมือนเด็กเลยเฮ้เอาไว้วอฉันไปได้ยังไงน่ะ เอาคืนมาเลยนะ เธอน่ะคืนมาเลยนะ ฉันก็ให้เธอไป1ลูกเอามา ใช่อย่างนั้นแหละ ใช่นี่แหละคือเพื่อนของฉันดีใช่ไหมล่ะ ฉันทวงเขาด้วยการ เรียกว่าอะไรดีนะ ฉันลืมแล้วโทษที เดี๋ยวนะบอลลูนให้อะไรไหม
ขอไลน์ไปส่ง ไปเปิดดู
แต่ก็แต่อันนั้นแรกไลน์กับไอ้กัน แต่ก็เปิดดูไม่มีใครเลย นอกจากไม่มีชีวิต เราต้อง ไปกัน ฉันกำลังเล่นแรงอยู่ แต่กลับถูกแม่ ให้โทรศัพท์ไป นะ แม่ฉัน ไม่รู้ทำไมถึงอยากแย่งโทรศัพท์ผมไป แต่ตอนนี้วงบีบแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ คุณเป็นใครหรอ ฉันชื่อดอร่านะ คุณรู้จักฉันหรือเปล่า
อย่าไปเล่นโซนครับอย่าไปเล่นโซน
ผมไม่ได้ไปครับ ผมแค่จะ
อย่าไปวงแดงครับอย่าไปวงแดง
มันไม่ใช่วงแดงค่ะคุณพี่ขา มันคือที่ฟาร์มของคุณหนูค่ะ ฉันชื่อดอร่า เพื่อนบอกว่ารู้แล้ว ไม่รู้ทำไมเพื่อนถึงรู้ชื่อฉันเยอะจังนะ สงสัยฉันดังหรือเปล่า คุณช่วยบอกหน่อยสิ อะไรนะ ฉันดังหรอ ไม่จริงนะ ฉันไม่เคยดังนะ ฉันเคยแต่ดังเอ้ย ฉันเคยแต่ดับนะ โทษที ต่อไปช่วยไม่ได้ ฉันชอบดับนะ หมายถึงไฟนะ ใช่ ไฟฉันน่ะ ชอบดับตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ นายคนนี้เนี่ย ช่วยมาดูหน่อยได้ไหม นายเราแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะเราอยู่ในวง ไม่เป็นไรหรอก อะไรนะคะ คุณพี่จะพูดอะไรนะคะ คุณพี่เลิกพูดได้ไหมคะ ฉันตกค่ะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ค่ะ พี่จะทำอะไรให้โอ้ย แกมายุ่งอะไรกับลูกสาวฉัน ดอร่า เออ เฮ้เพื่อน เฮ้พ่อคะอย่าทำเขาเลยค่ะ เขาคือสุภาพบุรุษ เขาให้เพชรหนู เขาให้ทองหนู เขาให้ เงินหนู เขาให้ทุกอย่างกับหนู เขาคือคนที่ดีที่สุดค่ะพ่อ จริงเหรอลูก โอเค งั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวพ่อ จะเปลี่ยนปืนเป็นกอซ่าละกัน พ่อก็ใช้ทำสั้นนะ ขอบใจมากลูก ลูกคือคนที่ดีที่สุดสำหรับพ่อ พ่อก็เช่นกันค่ะ พ่อคะ แต่ผู้ชายคนนี้เขาตามหนูไม่ติดเลยค่ะ เขาตามหนูติดแบบ คือเขาจะตามหนูแบบจนตายค่ะ ไปออกวงด้วยกันไหม ไปออกวงด้วยกันไหมเพื่อน เอา ไปอีก ไปอีก อันนี้วงสี่แล้วนะเพื่อน ฉันว่าเรายังไม่ต้องเข้าวงหรอกนะ เธอว่าไหม เราควรเข้าวงหรือเปล่า เราควรเข้าวงใช่ไหมโอเคเข้าวงกันเลย ฉันขอเต้นแดนที่ฉันขอนั่งดูทีวีแป๊บหนึ่ง ฉันขอนั่งดูทีวีรายการเต้นก่อนนะ ฉันอยากเต้นมากๆเต้นให้เก่งเหมือนแม่ โอเคฉันว่าฉันเต้นพอแล้วล่ะ แล้วทีนี้ไปไหนดีล่ะ ตอนนี้วงก็เริ่มบีบด้วยแล้วสิ โอ้ฉันว่าฉันไปจุดยังที่มาร์กดีกว่าบอลลูนจะส่งของมาให้เรา ดีบ้าๆฉันจะไปรอรับของที่นั่นละกัน ใช่ไปที่นั่นแหละ ที่นั่นคือจุดหมายของเราแต่ตอนนี้ อยู่เลดโซนด้วยสิ กลับเดี๋ยวนี้ ไม่เอาฉันไม่เอาเด็ดขาด ฉันไม่เอาเลดโซนเลยนะ ไม่เอา ฉันไม่เอาเลดโซน ตอนนี้ฉันแอบอยู่นะ ตอนนี้ฉันแอบอยู่คงไม่โดนหรอก ใช่ไม่โดน red zone หรอกนะ เธอจะลองไปโดน red zone สิเพื่อน ไปได้หรือเปล่า เพื่อนเราเจออยู่ที่มาเจอเขาว่า ระวังด้วยนะเพื่อน ใช่นั่นแหละป้อมนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ลืมไปเลย ใช่เพื่อนนั่นแหละบุกเลย ไม่นะ
แต่ตั้งเอาไปวันนี้เอาไปคนเลย แม่ มันเป็นคุยอย่างโอเค
เพื่อนฉัน ไม่นะเพื่อน เธอตายแล้วเหรอ ไม่เดียวเองนะ ไม่นะแต่ตัวนี้ยังไม่ตายเลยอะ แล้วฉันจะทำยังไง